แย่งกันที่จะขึ้นไปวางไม้จิกไม้จันทร์ ปรากฏว่าผลักดันคุณยายท่านหนึ่งล้มหัวแตกได้เย็บหลายเข็ม นี่มีปัญหามาแล้วเพราะฉะนั้นเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ต้องนำเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตลอดถึงศิษยานุศิษย์ในหลวงตาได้ทราบ
14หรือ 13 ครับ
ขออนุโมทนาในการนี้กราบขอบพระคุณ ในความเมตตาของพระเถราจารย์อนุเถระคณะสงฆ์ในจังหวัดสกลนคร มีพระเดชพระคุณพระญาณสิทธาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 8พระเดชพระคุณพระเทพวชิรรังสีเจ้าคณะจังหวัด สกลนครเจ้าพระสังฆาธิการพระเถรานุเถระพระนวากาศพระเจ้าหน้าที่
มันติดทั้งพี่อาจารย์อาจารย์ไปทั้งพี่
ที่ร่วมกันจัดงานถวาย องค์หลวงตาเฉลิมอภิวัณโณ
ไปม่วนม่วนม่วนยังพอเล็กไป ข้าตะบอกแล้วไป
ตามประวัติแล้ว องค์หลวงตา นอกจากพระเดชพระคุณนำเรียนถวายไปเมื่อสักครู่ ท่านได้ไปศึกษาอรรถธรรมหลายรูปไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สิงห์ทองประภากโล หลวงปู่สมภารและก็อีกหลายรูปในโซนจังหวัดยโสธรตั้งแต่องค์หลวงปู่สวงองค์หลวงตาพวง หลวงปู่แสงหลายรูปท่านมีวิเวกมีวิสัยเป็นพระสุปฏิปันโนโดยแท้จริง นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสเอาไว้ในมังคลสุตตังว่า สมณานัญจทัสสนัง การได้เห็นสมณะผู้มีความงอกงามในพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง คนโบราณอีสานท่านจะกล่าวว่าบ่เห็นหน้าเห็นแต่หน้าก็พ่ออยู่
ตอนนี้ก็สิกำลังไปวาง
เห็นแต่ค่อยพอตู้ตัวไข่อุ่นใจ
ไม้จันทน์ ให้
เกิดมาเราไม่มีใคร
หลวงปู่เหลิม
ได้เห็นหน้าของพระพุทธเจ้าแต่เราได้เห็นเนื้อนาบุญของพระสงฆ์ ได้เห็นตู้พระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ มี3หมวดหมวดพระวินัยหมวดพระสูตรหมวดพระอภิธรรม ในนั้นครบ 80,000 ถือว่าครบถ้วน เรียนแขกผู้มีเกียรติว่า ในการวางดอกไม้จันทร์จะไม่ให้คนโยมขึ้นด้านบนจิตกาธาน เหมือนงานองค์หลวงปู่แบน องค์หลวงปู่แบนท่านเคยได้พูดที่วัดป่าบ้านตาดเมื่อครั้งงาน พระราชทานเพลิงพระเดชพระคุณพระธรรมวิสุทธิมงคลท่านบอกว่า โยมผู้ปฏิบัติถึงธรรมไปวัดไปวาครูบาอาจารย์ต้องให้ความเคารพสถานที่ เหมือนงานประชุมเพลิงขององค์หลวงปู่ แม้กระทั่งครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ให้ขึ้นไปเหยียบจิตกาธาน
มากับไผครับอยู่
ขอโอกาสเจ้าค่ะ
ไสอยู่พังโคนคือเก่า
ขอประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของรถทะเบียนบใบไม้สฤษี1908สกลนครบใบไม้สฤษี1908สกลนครที่จอดอยู่หลังศาลาหลังใหญ่นะคะขอท่านได้กรุณาเลื่อนรถด้วยนะคะถ้ารถท่านเลื่อนออกไปแล้วการจราจรจะเป็นไปด้วยความคล่องตัวนะคะขอบพระคุณค่ะ
สาธุลูกสู่สวรรค์นิพพานเด้อสาธุ
หลวงปู่เฉลิมอภิวัณโณ คือแสงธรรมนำทางกระจ่างแจ้ง คือแสงแห่งพุทธะคือพระสงฆ์ คือหนึ่งใน
วันที่10บ่
ไตรรัตน์จัดดำรง
ครับผม ให้เจ้าคณะตำบลไป
คือสาวกพุทธองค์สงฆ์ศาสดา หลวงปู่เฉลิมอภิวัณโณ ท่านเมตตาสอนคำธรรมกถา ท่านเชี่ยวชาญงานอนุรักษ์ นักพัฒนา ท่านจะลงศรัทธามหาชน บัดนี้ถึงเวลาละสังขาร พ้นวัฏฏะสงสารห่างสถน มรณภาพลับกลับเบื้องบน
อาจารย์ถ่ายนี่เด้อ
สู่สวรรค์
ครับถ่ายภาพนิ่งแต่ว่าผมเฮ็ดวิดีโออยู่
มรรคผล ยนต์เมืองแมน
ถ่ายตัวนี้นะครับ
เหลือเพียงถ้อยธรรมะไว้จารึก เตือนสำนึกเหมือนมวลชนคนนับแสน ผู้สืบทอดทางธรรมนำแน่นแฟ้น เป็นเกลียวแกนแก่นทองของชีวี กราบนมัสการหลวงพ่อเฉลิมอภิวัณโณด้วยความเคารพศรัทธาและความอาลัยยิ่งเจ้าค่ะ
ผมถ่ายวิดีโอ ผมสิเอาลง YouTube
คณะกรรมการที่เก็บไม้จิกไม้จันทร์
อาจารย์
ที่ตรงกองหน่วยการยกมาที่ ตรงโซนด้านหน้าทางเข้าทิศอาคาร
อาจารย์ครับ
แจกจ่ายศรัทธาญาติโยมทั้งหมด
อันนี้เอาลงทั่วโลกนะครับเด้อ YouTube
เพราะบางคนบางท่านวางแล้วก็ไม่ต้องมาอีกคุณโยมหรือว่าเราวางเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ยังบ่ทันลง
ผู้ที่มีไม้จันทร์ในมือ ก็เจริญพรวางได้เลยณตอนนี้ส่วนครูบาอาจารย์ครับขอความเมตตาขึ้นฝั่งทางด้านอาสนะสงฆ์เพราะว่าเหลือส่วนน้อยแล้วจะได้ตั้งไว้ญาติโยมที่เดินทางมาร่วมในการประกอบพิธีเป็นจำนวนมากขอนิมนต์ลง
โอ้อาจารย์ก็นั่ง ถึงมองอยู่ บ่ค่อยสน